สวัสดีครับ คืนนี้มาพูดเรื่องสำคัญ ที่หลายคน ไม่อยากจะพูดกลัวเปื้อน ผมอยากจะบอกว่าสิทธิชุมชน คือกฎหมู่ อยู่เหนือกฎหมาย อย่าไปเชื่อ อย่าไปให้ความสำคัญ สิทธิชุมชน คือกฎหมู่ อยู่เหนือกฎหมาย อย่าไปเชื่อ อย่าไปให้ความสำคัญ ทำไมผมถึงพูดแบบนั้น จริงๆแล้วเราก็ควรจะเคารพสิทธิของบุคคลทั้งหลายเนี่ยนะครับ จะไปละเมิดสิทธิของคนอื่นเนี่ยไม่ได้ แต่ว่า ทุกอย่าง ก็มีในแง่ตรงข้ามเหมือนกันนะครับ คือถ้าเป็นหลักกฎหมายฝรั่งเศสเนี่ยแน่นอนนะครับเขาก็จะให้ความสำคัญของบุคคลมากกว่า แต่ถ้าเป็นหลักกฎหมายของอังกฤษ เขาจะให้ความสำคัญของส่วนรวมมากกว่าบุคคลครับ อย่างในประเทศมาเลเซียเนี่ย ซึ่งใช้ระบบกฎหมายแบบอังกฤษเนี่ยครับไม่ใช่แบบฝรั่งเศส เขาบอกว่าเขาเวนคืนที่ดินมาเนี่ยมาสร้างนิคมอุตสาหกรรม เพื่อความเจริญของประเทศ ที่ดินที่เป็นสวนยางหรืออะไรทั้งหลายเนี่ยครับเวนคืนมา แล้วก็ขายต่อให้พวกนายทุน ไปสร้างโรงงาน คนก็ไปทำงานด้วยกัน ทำให้ประเทศชาติเจริญขึ้น แต่บ้านเราบอกว่า เวนคืนเนี่ยแล้วจะไป ขายต่อหรือทำประโยชน์ไม่ได้ ต้องยกเว้นทำเรื่องสาธารณะเช่นตัดถนนเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นวงแคบมาก ระบบคิดแบบอังกฤษเนี่ยคิดถึงส่วนรวมไปที่ตั้ง คิดถึงคนส่วนใหญ่คิดถึงประเทศชาติไปที่ตั้ง แต่ถ้าเป็นระบบความคิดแบบฝรั่งเศสเนี่ยคิดถึงปัจเจกบุคคลเป็นที่ตั้ง ปัจเจกบุคคลเหล่านี้เนี่ยครับรวมๆกันเนี่ยก็เป็นกลุ่มคนเหมือนกันเป็นกลุ่มชน เป็นเหมือนกับชุมชน ก็เลยพูดว่าเป็นสิทธิของชุมชน แต่นั่นน่ะมันคือกฎหมู่ ที่อยู่เหนือกฎหมาย ทำไมเป็นอย่างนั้น มีตัวอย่างให้เห็นนะครับ อย่างเช่นอาคาร คอนโดมิเนียมเนี่ยชื่อแอสตันอโศก มีคนไปร้องเรียน10 กว่าหลังคาเรือนที่เป็นทาวน์เฮาส์ บอกว่าตรงนี้เนี่ยสร้างแล้วมันหนวกหูนะ ผิดกฎหมายอะไรสารพัดเนี่ยนะครับหาเรื่องเขา เสร็จแล้วก็ ศาลปกครองสูงสุด ก็ตัดสินมาแล้วว่าเนี่ยอันนี้ต้องมีทางออกอะไรต่างๆ แต่อาจจะไม่ได้บอกตรงๆชัดเจนเนี่ยครับนะแต่ว่าเนี่ย มีปัญหา เพียงแค่มีปัญหากับคน10 กว่าคนเนี่ยนะ ขณะที่ คนที่อยู่ในแอสตันอโศกเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยมีร่วมพันครัวเรือน800กว่าครัวเรือน700กว่า800ครัวเรือน แต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องไปทุบตึกเนี่ยเพราะว่า คน15คนเนี่ยไปร้องเรียน อย่างนี้มันใช่ที่ไหม แน่นอนนะครับเราต้องเคารพสิทธิของพวกชาวบ้านเหมือนกันนะคือถ้าระหว่างการก่อสร้างเนี่ยมันสร้างความเดือดร้อนเนี่ย นักพัฒนาที่ดินเจ้าของโครงการเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะ ผ่อนหนักเป็นเบาพยายามที่จะช่วยเหลือชาวบ้านอย่าให้มีเกิดความคิดที่เป็นปฏิปักษ์ แต่สมัยนั้นมันมีนักร้องอยู่คนนึงไปช่วยกันร้องด้วยนะครับเรื่องราวก็เลยไปกันใหญ่ แต่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าเราค่อยๆเจรจาเนี่ย ชาวบ้านก็คงน่าเห็นใจเราเหมือนกัน ว่าเราก็อยากจะพัฒนาอะไรบางอย่าง เช่นว่าถ้าเกิดว่ามันการก่อสร้างมันหนักหน่วงรุนแรงเสียงดังมากอะไรต่างๆเนี่ยครับเราอาจจะขอ นะอัญเชิญชาวบ้านเหล่านี้เนี่ยไปอยู่โรงแรมสักพักหนึ่งไหม นะครับหรือพาไปเที่ยวนะ ต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรก็ตามเนี่ยให้เขาสบายใจสักพักหนึ่งระหว่างการก่อสร้างหนักๆเนี่ยก็กลับมาถ้าบ้านพังดูแลรับผิดชอบอย่างดีจ่ายค่าทดแทนอย่างดี เสียงชาวบ้านที่จะร้องเรียนก็จะน้อยลง เราจะไปละเมิดชาวบ้านเนี่ย คงไม่ได้บางทีมีเศษวัสดุก่อสร้างเนี่ยตกลงมาใส่บ้านชาวบ้านหลายถ้าเกิดตกถูกคนก็คงจะเสียชีวิตแน่นอน เราก็ต้องเคารพนะครับแต่บอกว่า จะมาห้ามเขาสร้างเนี่ย มันคงไม่ได้เพราะตามผังเมืองมันสร้างได้ แต่แน่นอนนะครับอาจจะมีกฎหมายอื่นอะไรต่างๆก็ต้องขบกันไปเนี่ยครับแล้วแต่มุมมอง เรื่องกรณีหนึ่งเนี่ยครับ ศุภาลัยลอฟอยู่ที่วงสว่าง มีชาวบ้านอยู่10 กว่าครัวเรือนเหมือนกันไปร้องบอกว่าเนี่ย คอนโดของทาง ศุภาลัยเนี่ยนะครับสร้างขึ้นมา บังแดดตอนเช้าเคยเห็นแสงแดดไม่เห็นแสงแดดแล้ว ไม่พอใจ เจ้าของโครงการ ก็เลยลดจาก29ชั้นเหลือแค่19ชั้น หรือ17ชั้นเนี่ยทำนองนั้นเนี่ยครับจาก29ชั้นลดลงมาแล้วก็แบ่งเป็น3 tower เพื่อว่ามีช่องว่างตรงกลางให้แดด ส่องได้บ้างแดดก็จะเอียงไปเอียงมาตามการหมุนของโลกเนี่ยนะครับ คนที่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าอาจจะไม่เห็นพระอาทิตย์ตกเพราะว่ามันอยู่คนละฝั่งกันนะครับแต่ก็มีช่องให้เราเห็นช่องระบายลมก็มี แต่ชาวบ้าน10กว่าครัวเรือนนั้นไม่ยอม ไปฟ้องร้อง นะ ให้ศาลปกครองหรือว่า EIA เนี่ยยกเลิก รายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่ได้มาแล้ว ทำให้สร้างต่อไม่ได้ คนเหล่านี้เนี่ยนะเป็นกฎหมู่นะ ไม่ใช่สิทธิชุมชนนะครับ ผังเมืองกำหนดว่าตรงนั้นเนี่ยสามารถสร้างคอนโดได้ ถ้าคุณไม่พอใจเนี่ย คุณควรจะไปร้องเรียน ตอนทำผังเมืองตั้งแต่แรกเฮ้ยตรงนี้ไม่ได้ หรือว่าตรงบริเวณนั้นเนี่ยครับมีนักพัฒนาที่ดินรายหนึ่งก็สร้างเป็นแนวราบโอเคชาวบ้านก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่พอศุภาลัยจะสร้างเป็นแนวสูงเนี่ยถูกต่อต้าน คือการสร้างแนวสูงเนี่ยเจ้าของโครงการเนี่ยได้กำไรมากกว่าแนวราบ และโครงการที่เป็นแนวราบเนี่ยนะครับมันทางออกมันมีปัญหาเนี่ยทางออกมันเล็กๆมันเลยสร้างตึกใหญ่ๆไม่ได้ ถ้ามันทางออกใหญ่ๆเหมือนกันเนี่ยครับก็คงไม่ทำ บ้านแนวราบเป็นบ้านเดี่ยวเล็กๆเนี่ยครับ ทีนี้พอเจ้าศุภาลัยเนี่ยสามารถสร้างตึกสูงได้ตามกฎหมายเนี่ยตามกฎหมายผังเมืองเนี่ยครับ นะ สมมติถ้าได้กำไร600 ล้าน แต่ถ้าสร้างแบบเตี้ยๆเนี่ยจะได้กำไรแค่400 ล้าน ดังนั้นส่วนล้ำที่เขาขายขาดทุนไป200 ล้านเนี่ยถ้าคุณไม่ให้เขาสร้างสูงนะ คุณจ่ายเงินเขาสิ20 ครัวเรือนจ่ายก็ไปเลยครัวเรือนละ10 ล้านเป็นรวมแล้วเป็นเงิน200 ล้าน ให้กับนักพัฒนาที่ดินที่มีสิทธิ์ที่จะสร้างสูงอ่ะ ที่มีสิทธิ์ที่จะสร้างสูงเนี่ย จ่ายเงินไปสิ คุณแม่เขาสร้างสูงก็มีสิทธิ์ที่จะสร้างสูงแต่คุณแม่เขาสร้างสูงเนี่ย จะมาขัดขวางนี้ไม่ได้ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คืออะไรรู้ไหม10 กว่าครัวเรือนนั้นเนี่ยนะ อยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นกฎหมู่อยู่อย่างนั้นเนี่ย ในขณะที่ ถ้าเกิดสร้างเสร็จเนี่ยนะชาวบ้านอีกประมาณ 700-800 ครัวเรือนเนี่ยได้มีอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้นสำคัญยังไงตรงวงสว่างหรือตรงอโศกแอสตันอโศกเนี่ย ก็คือว่าประชากรเมืองเราเนี่ยนะ จะได้ไม่ต้องไปอยู่ไกลๆถ้าในเมืองสร้างอะไรกับสูงๆก็ไม่ได้เนี่ยนะครับนะชาวบ้านก็ต้องเอาอยู่ไกลๆไฟฟ้าประปาโทรศัพท์ก็ต้องตามออกไปทางด่วนรถไฟฟ้าก็ต้องตามออกไปอีก เสียงว่ามันแผ่นดินเปลืองว่ามันแผ่นดินมากเพราะเราจะต้องเอาใจพวกกฎหมู่เหล่านี้ และชาวบ้านเนี่ยนะออกไปไกลๆเนี่ยนะตอนเช้าเดินทางเข้าเมืองเนี่ย เสียเงินมาก เสียเวลามาก ตอนเย็นกว่าจะกลับถึงบ้านก็มืด เวลาครอบครัวก็ไม่มี เป็นความสูญเสียอย่างมากมายต่อส่วนรวม เพียงเพราะ10 กว่าครัวเรือนนั้นไม่พอใจไม่ยอม ถ้าเขาก่อสร้างอะไรนั้นยังไม่ได้ก่อสร้างมันเห็นด้วยซ้ำไปเนี่ยนะครับนะยังไม่เห็นการก่อสร้างที่แบบว่าไปรบกวนชาวบ้านด้วยซ้ำไปเพราะว่ามีเว้นระยะที่เยอะมากเลย แต่ชาวบ้านกลับไม่พอใจ โดยเฉพาะตอนนั้นก็มีนักร้องไปช่วยร้องเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะนักร้องอาจจะไม่เกี่ยวชาวบ้านก็ได้ แต่นี้นักร้องตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้วไม่ว่างแล้วนะ อย่างเนี้ยนี่คือกฎหมู่จำนวนน้อยนิด ในสังคมเนี่ยนะมีการสร้างตึกสูงๆบังกันไปบังกันมาเยอะแยะนะมันก็ต้องยอมรับความเป็นจริงเนี่ยแล้วก็ เราควรจะยิ่งควรจะตามนโยบายของส่วนรวมเพื่อประเทศชาตินะเพื่อประชาชนเนี่ยเราควรให้ในเมืองเนี่ยสร้างสูงๆได้ ที่ดินเนี่ยจะได้ใช้อย่างเป็นประโยชน์สูงสุด นะถ้าเราสร้างได้สูงๆเนี่ยราคาที่ดินก็ไม่แพงจนเกินไปและแบ่งแชร์ค่าที่ดินทำให้ราคาบ้านมันลดลง คนที่พอมีฐานะก็จะอยู่ในเมืองได้ รายได้ปานกลางก็อยู่ในเมืองได้ไม่ออกไปนอกเมือง นะเดินใช้เดินเอาบ้างนั่งรถไฟฟ้าเอาบ้าง นะออกไปนอกเมืองไกลๆเนี่ยค่าเดินทางหนักใจมากเลย ขึ้นทางด่วนก็แพง คนที่จะขึ้นทางด่วนได้นะ ก็คือคนที่มีรถและมีตังค์ คนระดับกลางอาจจะขึ้นทางด่วนมันก็ได้ รถก็ยังผ่อนบ้านก็ยังผ่อนไม่ไหว นะตุ้งตุปัตตะเบอยู่ข้างล่าง อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่รวยก็ขึ้นทางด่วนได้ก็ขึ้นรถเมล์ทางด่วน อาจจะเปลืองหน่อยแต่ก็ยังดี แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลๆเนี่ยครับอยู่รังสิตอย่างเงี้ยนะถ้าเรานั่งรถไฟฟ้าเข้าเมืองมาเนี่ยต่อเข้าไปเข้ามาต่อหลายต่อเนี่ยค่ารถไฟฟ้าบ้านเราก็แพงเหลือเกิน แพงกว่านิวยอร์ก แพงกว่าหลายๆเมือง ถ้าคิดจาก ฐานภาคค่าครองชีพที่เหมือนกันเนี่ยนะครับแพงกว่าเยอะ แล้วกว่าจะเดินทางไปกลับเนี่ยเสียเวลามากมาย ในใจกลางเมืองเนี่ยควรจะให้สร้างตึกสูงๆควรจะให้สร้างคอนโดอะไรต่างๆใช่ไหมบอกว่าสิทธิชุมชนไปถามชาวบ้านแถวนั้นมันก็ต้องบอกไม่ให้สร้างสิครับพี่ นะ ไปถามชาวบ้านแถวนั้นก็บอกไม่ให้สร้างมันจะให้สร้างทำไมอ่ะ นะ หรือให้สร้างก็เอาตังมา ถ้าอยู่บางที่เนี่ยครับเอาตังมา กลายเป็นพวกรีดไถกลายเป็นพวกที่ กฎหมู่ มันไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่นะไอ้พวกนี้เป็นพวกกฎหมู่ ถ้าเห็นแก่ส่วนรวมเนี่ยต้องคิดว่าเมืองเราเนี่ยต้องขยายออกไปคือแนวตั้ง vertical แนวตั้ง เพื่อว่าคนเราจะไม่ต้องเดินทางไกลเกินไป ทุกวันนี้เนี่ยพื้นที่บางนาที่เคยทำนาได้ดีที่สุดก็หมดไปแล้ว นะพื้นที่แถวบางกรวยที่ปลูกทุเรียนเยอะแยะดีๆก็หมดไปแล้ว บางมดที่ปลูกส้มหมดไปแล้วส้มบางมด อะไรต่างๆก็ให้หมดไปเรื่อยๆเพราะเมืองมันขยายไปรอบนอกในเมืองมันให้สร้างหรือให้สร้างก็ไม่ให้สร้างสูง นะผังเมืองก็กำหนดให้มันเตี้ยๆไว้ ทำไมมันต้องกำหนดเตี้ยๆนะครับ ในกรุงเทพเนี่ยมีตึกที่เมื่อก่อนนี้ไม่มีการกำหนดเนี่ยครับว่าต้องสร้าง ไม่เกิน10เท่าของขนาดที่ดินเช่นเรามีที่ดิน1ไร่คือ 1,600 ตารางเมตรเนี่ย สร้างได้ไม่เกิน10เท่าคือ 16,000 ตารางเมตร จริงๆเราสร้างได้20เท่า30เท่าก็ยังมีไปแล้วเช่นอะไรรู้ไหมครับอาคาร Wall Street Tower ที่สุรวงศ์ เนี่ยเฉลี่ยและคาดว่าประมาณสัก20เท่าของต่อหนึ่งคือตัวอาคารเนี่ยมีพื้นที่สมมติ 10,000 ตารางเมตรนะเท่ากับ20เท่าของขนาดที่ดิน มันไม่ใช้สอยประโยชน์ได้เต็มที่ หรืออาคาร State Tower ที่มีโรงแรมชื่อเลอบัวเนี่ยอยู่ปลายถนนหัวถนน สีลมตัดจากถนนเจริญกรุงเนี่ยก็ประมาณ30เท่าต่อหนึ่ง ไม่เห็นหนักหัวใครเลยแต่แน่นอนนะระหว่างก่อสร้างเนี่ยอาจจะกระทบกระเทือนชาวบ้านเราก็ต้องค่อยๆเจรจาจ่ายเงินชดเชยทำให้เขาสบายใจนะครับแต่ขออนุญาตสร้างเถอะนะอะไรเงี้ยนะครับไม่ใช่ไปถามว่าจะให้สร้างไม่สร้างมันก็ต้องบอกไม่ให้สร้างสิครับ อยู่ดีๆใครอยากจะให้มีไม่มีการสร้างอะไรต่างๆขึ้นมาหนวกกระทบหนวกหู ใช่ไหมชาวบ้านทุกคนก็ต้องเห็นแก่ตัวเองทั้งนั้นเขาไม่ได้เห็นแก่ส่วนรวมนะพวกนี้ เขาเห็นแก่ตัวเอง พวกชาวบ้านพวกนี้เนี่ยนะครับก็เห็นแต่ส่วนตัวเองประโยชน์ของตัวเองไม่อยากจะเสียงดังไม่อยากจะนี่มันไม่อยากจะนี่ ไม่ได้มองภาพรวมว่า ถ้าในเมืองเนี่ยนะมีการสร้างตึกสูงๆขึ้นมาเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องไปสร้างบ้านจัดสรรถึงไทรน้อยนู่นนะไม่ต้องสร้างบ้านจัดสรรถึง บางวัวฉะเชิงเทรานู่น ไม่ได้ไปสร้างบ้านจัดสรรไปถึงสมุทรสาครไปถึงนู่นไกลๆเลยนครปฐมเนี่ย นะ คลองโยงอะไรพวกนั้นไม่ต้องไปไกลขนาดนั้น นะอยู่ในเมืองไม่ต้องกลัวแออัดดูสิงคโปร์เดี๋ยวอยู่กันหนาแน่นแต่ไม่แออัด แต่ถ้าแออัดแต่ไม่หนาแน่นคือสลัมครับสลัมอยู่กันเตี้ยๆบ้านติดกันเลย1 ไร่มีแค่15หลังคาเรือนเลยเรียกว่าสลัม แต่ถ้าเกิดว่าอยู่กันอย่างกระจัดกระจายเนี่ยนะครับไม่ใช่อยู่กันอย่างแนวสูงเนี่ยครับในพื้นที่1ไร่เนี่ย 1,600 ตารางเมตรเนี่ยนะ ถ้าเราสร้างได้ 16,000 ตารางเมตร นะ 16,000 ตารางเมตรเนี่ยเอามีพื้นที่เอามา ยกเว้นโถงโล่งหรือว่าลิฟต์บันไดอะไรสารพัดเนี่ยครับให้มันหายไปเหลือแค่ 60% นะ ก็ ประมาณเหลือประมาณ 10,000 ตารางเมตรเนี่ย 10,000 ตารางเมตรถ้าเราสร้างคอนโดขึ้นมาขนาดประมาณสัก50 ตารางเมตรได้ทั้ง200 ยูนิตเนี่ย นะแต่ถ้าเป็นสลัมได้แค่15หลังคาเรือนอยู่กันอย่างหน้าตาน่าเกลียดด้วยซ้ำไป เนี่ยถ้าเราขึ้นสูงอย่างนี้เนี่ยนะประหยัดต้นทุนในการเดินทาง ชีวิตครอบครัวก็มีความสุขมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น นะครับแล้วก็ ปัญหาครอบครัวเรือนอะไรต่างๆก็จะน้อยลงโจรขโมยก็ไม่ได้ขึ้นบ้านมากมายเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆเดินทางกลับบ้านไปช่วยทัน แต่ไปอยู่ไกลๆรังสิตอยู่ไกลๆสารพัดเนี่ยนะครับมันเดินทางลำบาก นี่คือการคิดเพื่อส่วนรวม ไม่ใช่คิดเพื่อกฎหมู่ นะแต่พวก NGO พวกที่นักวิชาเกินทั้งหลายอะไรบางคนไม่ได้คิดแค่มองไกลแค่ปลายจมูกเนี่ย หรือพวกที่มันแบบว่า คิดถึงสิทธิชุมชนในแง่ของบุคคลปัจเจกบุคคลเนี่ยครับแล้วมารวมๆกันเป็นกฎหมู่เนี่ยคิดได้แค่นั้น ไม่ได้คิดเพื่อประเทศชาติ ไม่ได้คิดเพื่อส่วนรวมความคิดอย่างนี้เนี่ยนะไม่ค่อยมีคนพูดถึงหรอก แต่มันเป็นความจริง นะ เรามักจะ พูดอะไรต่างคิดอะไรต่างเนี่ยในบนพื้นฐานของความไม่จริงเนี่ยครับหรือว่าคิคุอโนเนะอะไรต่างเนี่ยครับนะควรที่จะคิดใหม่นะเพื่อส่วนรวมนั่นเองนะครับก็เลยขออนุญาตบอกไว้หน่อยเนี่ยครับเผื่อว่าจะได้เป็นประโยชน์ต่อท่านอื่นๆด้วยนะครับที่มีโอกาสถ้าเผื่อมามีโอกาสได้มาฟังบ้าง นะอย่าไปเกรงใจอย่าไปเกรงกลัวพวก NGO หรือพวกที่มันแบบว่าเห็นแก่ส่วนรวมแบบปลอมๆอ่ะนะไอ้พวกนี้นี่ไม่ work นะครับนะยังไงก็ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับนะเราก็มีโอกาสที่จะ พูดเพียงแค่นี้นะพูดมากกว่านี้ก็ไม่ได้เพราะเราก็ไม่ได้ไปซื้อโฆษณาซะด้วย ไม่เหมือนพวกที่ไปซื้อโฆษณาหรือไปออกรายการดังๆเพื่อโปรโมตตัวเองอะไรพวกนั้นนะครับไอ้พวกนี้ซื้อกันมาทั้งนั้นเนี่ยนะครับอย่างนี้นี่ไม่ work ก็เลยขออนุญาตฝากไว้หน่อยนะถ้ามีโอกาสช่วยกันพิจารณานิดนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะครับว่ามันมีความเห็นหรือมีอะไรต่างๆเห็นไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับนะ ไม่มีความเห็นนะครับมีแต่มาดูต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่มาดูถ้ามีความเห็นก็บอกได้นะครับ ช่วงที่ผ่านมานะ ผมก็ แสดงความเห็นเรื่องเกี่ยวกับบิตคอยเนี่ยมันไม่ดียังไงเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ามีพวกนิยมบิตคอยเนี่ยตามมาด่าใหญ่เลยนะถึงแม้ใน ที่ผมแปะเรื่องเกี่ยวกับแม่ผมบ้างแปะเรื่องอื่นๆบ้างเนี่ยตามมาด่าเนี่ยนี่มันสิ่งที่ชี้เห็นอย่างหนึ่งนะว่าไอ้พวกบิตคอยพวกนี้มันมีเบื้องหลังอันสกปรก มันกลัวคนรู้ว่ามันบิตคอยไม่ดีผมพยายามที่จะเปิดโปงเนี่ยนะครับนะมันเลยตามมาด่าเช็ดอะไรต่างๆเนี่ยครับอันนี้เป็นเรียกว่าลูกสมุนอะไรพวกนี้นะแสดงวงการนี้นี่มีปัญหาเหมือนกันอย่าไปซื้อส่งเดชนะครับพวกนี้นะ อ่ะก็คงขออนุญาตเรียนไว้เพียงเท่านี้นะครับมีโอกาสเราค่อยมาคุยกันใหม่ ขอให้ทุกท่านมีสุขสวัสดิ์ ขอให้ประเทศชาติประชาชนและประชาธิปไตยจงเจริญ สวัสดีครับ